เคยดูคลิปของทางร้านมาไหมคะ เคยดูไหม
เคยครับ วันนี้ก็นั่งดูในก่อนมา
อ๋อ มอสครับ เอากรรไกรอันใหญ่ๆให้หน่อยครับ เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเอาวางเลยจ้ะ เจ็บเยอะไม่ไหวบอกช่างนะคะ เดี๋ยวช่างหยุดให้นะ เอาลงมาอีกค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เจ็บ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงชาเย็นนะ กินไหมคะ เดี๋ยวสั่งให้
ไม่เป็นไรครับ ไม่ค่อยกินชา
เดี๋ยวมันนอนไม่หลับใช่ไหมคะ กินโกโก้ไหมคะ
ไม่กินนะปกติผมไม่กินพวกชากาแฟ
ดีจังเลย ชอบอันนี้ถ้าคุณลูกค้าเห็น นี่มันจิกลูกค้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเรา เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
โคตรชิว ชิวๆเลยใช่ไหม ชิว
มันไม่เจ็บเลย
ดีจังเลยค่ะ